This
ที่นี่เขาพ็อปเยอะมากเลยนะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ
ว้าวสระว่ายน้ำ
ไม่ใช่สระว่ายน้ำ
อันนี้เป็นน้ำ
มันเรียกว่าแม่น้ำค่ะ
แม่น้ำ
คือจากุชินั่นเองค่ะทุกคน คือจะบอกว่า happy มากๆเลยที่แบบทริปนี้นะคะ มีอ่างให้เด็กเล่นน้ำแล้ว
Happy birthday, happy birthday to you.
ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะกันเร็ว
สวัสดีค่ะ
มาพบกับหมามีแต้มแล้วก็น้องมาแต่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เปิดคลิปบนรถเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะจะพาน้องมาแต่นะคะ ไปเที่ยวที่อัมพวาค่ะ เพราะว่าได้ข่าวมานะคะว่ามีที่พักเนี่ยเปิดใหม่นะคะ แล้วแบบสวยมากบรรยากาศดีมากติดริมแม่น้ำนะคะ เราก็เลยจะไปพักกันค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่เราเลือกพักที่พักเนี่ยแบบ ไม่ได้มีแบบสไลเดอร์สวนน้ำเหมือนที่เคยพักมานะคะ แต่ว่ารับรองว่าถ้าทุกคนเห็นที่นี่นะคะ จะต้องว้าวแบบแต้มแน่ๆเลยเพราะว่าขนาดแค่เราอ่ะดูรูปดูรีวิวแล้วนะเรายังแบบอยากไปเลยก็คือ ถือว่าทริปนี้นะคะ เป็นทริปแบบพักผ่อนเบาๆแล้วกันเนาะแล้วก็อาจจะไปแบบคาเฟ่ร้านอาหาร หรือว่าไปไหว้พระประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นทริปแบบไม่ได้ adventure มากไม่ได้ลุยมากนะคะ ก็เป็นแบบทริปพักผ่อนกันนะคะ มาแต่อยากไปเที่ยวไหมคะ
ไปเที่ยวค่ะ
อ๋อ น้องจะไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไปเที่ยวโยธยาบาล
ไม่ใช่ค่ะที่อัมพวา
ที่อัมพวา
ใช่ ก็ฝากทุกคนนะคะ คอยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวพอถึงที่พักนะคะแต้มก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกรอบนึงค่ะ ก็คือกว่าจะลงได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อน prop เยอะมากคนนี้อ่ะไปนี่ทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอเช็คอินกันก่อนเลย ตอนนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ
Baba, excuse.
จะบอกว่า แต้มนะคะมาพักที่นี่นะคะ 3 วัน 2 คืน แล้วก็ 3 วัน 2 คืนนี้นะคะ แต้มจะเลือกพักแบบว่า
Wow!
เป็น
It's clean.
ห้องพักที่ต่างกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันว่าห้องพักแต่ละคืนนะคะ
Mom,
เป็นยังไงบ้าง
this
ที่นี่เขาพ็อปเยอะมากเลยนะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ
he's she one three.
มาได้คะไปขึ้นห้องก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาถ่าย โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็พักกันที่พรีมาอัมพวาค่ะ ป๊าป๊า น้องปิดประตูก่อนค่ะมามี่รีวิวมามี่ถ่ายรีวิวอยู่ค่ะ น้องไม่ลงมานะคะเดี๋ยวตกค่ะ
ทำไมโยนไม่เข้า
โอเคค่ะเราถึงกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักของเรานะคะอันนี้มันเป็นทางขึ้นด้านหลังนะคะเดี๋ยวแต้มจะให้ดูในห้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาชมด้านหน้าของตัวบ้านนะคะจะบอกว่าสวยมากแนวแบบเหมือนสไตล์อังกฤษนิดๆนะคะแล้วก็แบบที่นี่นะคะเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยค่ะไปเดี๋ยวไปดูข้างบนกันเลยค่ะ
ว้าวสระว่ายน้ำ
ไม่ใช่สระว่ายน้ำมันเรียกว่าแม่น้ำค่ะ
อันนี้เป็นน้ำ แม่น้ำ
น้องทำอะไรคะ
เดินสู่สระว่ายตัวแม่ ตัวแม่น้ำ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าแม่น้ำค่ะตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยลูกน้องต้องรอเย็นๆนะคะค่อยมานั่ง ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบไหมคะ
สระว่ายน้ำเต็มเลย
เต็มเลยเหรอะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวแต้มนะคะจะพาไปชมด้านนอกกันบ้างนะคะตรงนี้นะคะก็จะมีแบบประตูนะคะเปิดที่แบบทะลุระเบียงได้เลยนะคะนี่อันนี้ก็ระเบียงของเราก็จะเห็นแบบวิวแม่น้ำนะคะแล้วก็จะมีแบบเก้าอี้เล็กๆนะคะไว้สำหรับแบบนั่งชมบรรยากาศตอนเช้าได้เลย คือขนาดตอนบ่ายเราก็รู้สึกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากเลยอะทุกคนโอเคโซนต่อไปที่แต้มชอบมากๆเลยนะคะจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยมาค่ะเรามาดูกัน นี่นั่นก็คือ อ่างจากุชินั่นเองค่ะทุกคนคือจะบอกว่า happy มากๆเลยที่แบบทริปนี้นะคะมีอ่างให้เด็กเล่นน้ำแล้วแล้วก็วิวที่นี่คือสวยมากๆนะคะอันนี้ก็เห็นไหมคะก็คือถ้าเป็นห้องที่แบบติดริมแม่น้ำนะคะทุกห้องก็คือจะมีอ่างจากุชิเหมือนกันหมดเลยค่ะแต่ละห้องนะคะก็จะออกแบบแตกต่างกันไปนะคะเขาก็จะมีแบบม่านโปร่งนะคะให้แบบบังแดดกันร้อนได้ด้วยค่ะแล้วก็มีแบบที่นั่งพักนะคะแบบไว้แบบรีแลกซ์จิบกาแฟจิบชาตอนเช้าได้เลยนะคะรู้สึกว่า บรรยากาศดีมากเลยอะ นี่แค่วันแรกนะคะโอเคตอนนี้นะคะเราก็พาชมกันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวแต้มเนี่ยจะพาทุกคนนะคะไปชมด้านหน้าของตัวบ้านบ้างนะคะว่าด้านหน้าของตัวบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยไปค่ะมาแต่
ไปกันเลย
ใช่ค่ะไป โอเคค่ะ ระหว่างที่ตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็กล่อมน้องมาแตนอยู่นะคะ แต้มก็เลยจะพาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ ยามบ่ายของที่นี่กันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ แต้มก็เดินอยู่ที่แบบเป็นทางเดินนะคะ ข้างๆบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าเดินไปตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นริมแม่น้ำเลยค่ะ โอเค ที่นี่นะคะจะบอกว่าที่แต้มเดินมาเขามีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็แบบแดดยังร้อนอยู่นะคะ แต่ก็อยากจะพามาชมก่อนว่าบรรยากาศตอนกลางวันบ่ายๆแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง นี่เลย อยู่ริมแม่น้ำเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นบ้านที่เราพักนะคะ นี่เลยค่ะ บ้านของเราเองนะคะ อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือที่ว่าเป็นวิวนะคะ พาโนรามาอยู่ตรงนี้เอง นี่ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมตัวจะออกไปข้างนอกกันนะคะ ก็มา อะไรคะ
มา
ก็มาชมบรรยากาศแบบตอนค่ำๆบ้างนะคะ นี่เลย ข้างหน้าทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทำอะไรอะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ เรากินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปไหนกันคะมาแต่ ไปไหนคะ
ไปท่องเที่ยวหน่อย
ไม่ใช่ค่ะ เราจะไปวัดค่ะ
ไปวัดท่ามานี
ไป่วัดอะไรคะ
ไปวัดที่ตรงสาธุ
อ๋อ ไปวัดจุฬามณีนะคะ ก็คือชื่อดังขึ้นชื่อในจังหวัดสมุทรสงครามอัมพวามากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่พักที่พรีมาอัมพวานี้นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ จากวัดจุฬามณีเลยค่ะ ห่างกันประมาณ 10 นาทีได้ค่ะทุกคน นี่บรรยากาศนะคะ แต้มจะให้ดู ก็คือแบบ นี่ ที่นี่นะคะก็แบบเป็น private ส่วนตัวมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบอยากจะมาแบบพักผ่อนจริงๆนะคะ ก็มาพักผ่อนได้เลย แล้วก็ หรือว่าใครแบบมาไหว้พระแถวนี้นะคะ ก็นอนที่นี่ได้สักคืนหนึ่งนะคะแต่ว่าก็โอเคเลยค่ะ เพราะว่าเรามาแค่วันแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถกันก่อน แล้วก็เมื่อกี้ตรงทางเข้านะคะ เขาก็จะมีแบบว่าขายพวก เนี่ยค่ะ เป็นร้านค้าขายแบบดอกกุหลาบนะคะ ธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่เราก็ซื้อด้านนอกไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องไปใช้เวียนด้านในเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะไปดูกันข้างในกันนะคะเราจะไปไหว้อะไรคะมาแต่
ไหว้ยักษ์
ยักษ์เหรอคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปไหว้ข้างในกันนะคะ นี่นะคะถึงข้างในแล้วนะคะที่วัดก็ยังมีการแบบว่าตรวจคัดกรองอยู่นะคะ โทษค่ะ เอาไหมคะสติ๊กเกอร์ไหมคะ โอเคขอบคุณค่ะ ไปเลยนะคะ ที่นี่นะคะก็ เปิดถึงเที่ยงคืนเลยนะคะทุกคน
โอ้มี
มาแบบว่า
เขาทำอะไร
ไหว้ได้เลยโอเค
แต่ระวังนะ
เดี๋ยวเราจะดูข้างในกันนะคะเพราะว่าแต้มก็ไม่ได้มานานมาก เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
ระวังนะ
ทั้งที่จอดรถนะคะทำใหม่หมดเลยกว้างขวางมากๆเดี๋ยวเราต้องซื้อลอตเตอรี่กลับไปสักหน่อยละ นี่ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นจุดแบบ ที่แรกนะคะเป็น องค์แรกนะคะท้าวเวสสุวรรณที่ว่า จัดตั้งขึ้นองค์แรกเลยนะคะ
เต้เขามีพิธีด้วย
นี่เลยถึงแล้วค่ะ ก่อนค่ะตอนนี้นะคะเราก็ กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบอยากมาขอโชคขอลาภนะคะก็สามารถมาได้ที่นี่เลยเพราะว่าที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องโชคลาภด้านความร่ำรวยมากๆเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะกลับที่พักกันแล้วใช่ไหมคะ เหนื่อยมากๆเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะไปพบกันอีกที่นึงนะคะวันที่2กันต่อนะคะเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเช้าวันที่2นะคะวันนี้นะคะเราก็มี plan จะไปคาเฟ่กันนะคะแล้วก็มาแบบในธีมสีแดงแบบนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบอกว่าเป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะคะที่เราจะเซอร์ไพรส์น้องมาแต่นะคะก็คือเป็นวันเกิดของน้องอายุครบ3ขวบนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์เป่าเค้กให้น้องมาแต่กันค่ะ
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าอีกค่ะ เป่าให้หมดเลยค่ะ เป่าอีกสิลูก เป่าแรงๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ให้เด็กมาเล่นน้ำนะคะ มาตาทำอะไรอยู่คะ เล่นน้ำเหรอคะ โอ้โห เซ็กซี่มากๆเลย สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกไหม
ไปห้องบิน
ค่ะ โอ
มีน้อง้มีไฟ
เหรอคะ เราพักห้อง G01 นะคะ เปิดเข้ามา ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบเตียงคู่แบบนี้นะคะ มาแต่ขา เราย้ายมาจากห้องนู้นนะคะ น้องก็จะเหนื่อยนิดนึง ยิ้มมาหน่อยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็มันจะเป็นวิวสวนตรงนี้นะคะ คือทางเดินคือ เราก็จะเห็นแม่น้ำเหมือนกันนะคะ ห้องนี้ก็คือเห็น แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เห็นแบบพาโนรามาเหมือนห้องคืนแรกนะคะ ตรงนี้มันก็จะแบบนี่เลย ก็จะพอเห็นแบบวิวแม่น้ำอยู่บ้างนะคะ แล้วก็แบบเป็นสวนข้างๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ยังคุมโทนของตัวโรงแรมอยู่นะคะ จะเป็นแบบสไตล์อังกฤษอังกฤษนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเขาก็มี ของใช้ให้เราครบเลยนะคะ ครีมอาบน้ำแชมพูสระผมนะคะ กระดาษทิชชู่ นี่นะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ก็คือมีให้ทุกห้องเลย นี่ค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เย็นแล้วนะคะ เราก็เลยแบบมาเดินเล่นถ่ายรูปกันนะคะ ที่นี่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก และจะบอกว่าทริปนี้นะคะ ได้รูปกลับไปเยอะมากๆเลยค่ะ ไหนน้องทำอะไรอยู่ น้องกำลังเล่นอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ <laughs> บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า สดชื่นมาก ตรงนี้นะคะเราก็สามารถแบบเดินเข้าไปได้เลยนะคะ เราเดินกันดีกว่า มาแต่มาหามามีไหมคะ มาเร็วค่ะ มาแต่ทำอะไรคะ
ช่วยคงลุง
คุณลุงทำอะไรคะ
น้ำตัวไหน
อ๋อเหรอ
น้องช่วยคงลุง
น้องอยากช่วยเหรอคะ
บ๊าบ้าค่ะ น้องช่วยคงลุงน้ำต้นไม้ น้ำต้นไม้ บ๊าบ้าปะนี่
อืม ลืมบอกไปค่ะว่าช่วงบ่ายเนี่ยเราไปเดอะโพเมโลอัมพวามาด้วยนะคะ ตอนเย็นเราก็เลยกลับมาทานอาหารกันที่นี่อีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะอาหารนะคะมาแล้วนะคะ กินกันน้องมาแต่กินทอดมันกุ้ง เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
โอเค
เดี๋ยวขอปิดคลิปวันนี้นะคะ วันที่2เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราก็พบกันใหม่แล้วก็เดี๋ยวแต้มจะถ่ายบรรยากาศที่เหลือภายในที่พักนะคะ มาให้ชมกันอีกค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 3 นะคะ วันสุดท้ายที่เรามาพักที่พรีมาอัมพวานะคะ จะบอกว่าตอนเช้านะคะวันนี้เราตื่นเช้ามากบรรยากาศดีเลยนะคะ แล้วก็แบบแดดอ่อนๆนะคะ แสงสวยมากเหมาะกับการถ่ายรูปสุดๆเลย เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวนะคะ แล้วก็ก่อนกลับนะคะ ทางผ่านเราก็จะแวะคาเฟ่หนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเล็กๆให้ชมกันนะคะ ตอนนี้ก็คือ รอน้อง วันนี้เรามาในธีมแบบขาวเขียวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เตรียมตัวจะเช็คเอาท์กลับบ้านเรียบร้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าจะมาไหว้พระนะคะที่วัดจุฬามณีหรือว่า มาตลาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยากจะแบบพักผ่อนที่อัมพวาสักคืนหนึ่งนะคะแต้มก็แนะนำนะคะพรีมาอัมพวานะคะ ก็ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เป็นที่พักที่แบบติดริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็แบบบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใกล้กับแหล่งที่เที่ยวสำคัญสำคัญหลายอย่างนะคะ ทั้งแบบคาเฟ่เอยวัดเอยนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ เหมาะสำหรับแบบทั้งคู่รักแล้วก็แบบครอบครัวพ่อแม่ลูกนะคะ ก็อย่าลืมมาพักที่นี่กันนะคะฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
ให้น้องมาแต่ด้วยนะคะ
ให้น้องมาแต่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณบ๊ายบาย
จุ๊บๆด้วย
อ้อ